สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ อันนี้เป็นคลิปดวงความรักประจำเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะ หรือมีวันเกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ก็บอกทุกคลิปอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นคลิปแรกที่อีฟหัดทำนะคะ หัดทำนายโดยการอ่านไพ่ปกติแล้วจะชินในการพิมพ์ดวงมากกว่าค่ะ มีช่อง ไอ จี นะคะ ชื่อ star guidance dot tarot นะ ก็ยังไงถ้าใครหลงเข้ามาฟังก็ ติชมคอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงมากนะคะ เดี๋ยวเสียใจเนาะ ก็อาจจะยังอ่านได้ไม่ดีนะคะ แล้วก็คุณภาพการวางกล้องแสงสีเสียงทุกอย่างก็อาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่อย่างที่บอกว่าเพิ่งเริ่มทำจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาไปทีละนิดนะ ยังไงใครมาฟังกลางคืนก็หวังว่าเสียงอีฟจะกล่อมให้นอนหลับได้เพลินๆนะคะ ฟังเพลินๆไม่ต้องอินไม่ต้องคิดมาก อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ก็อย่าไปอินเนาะ เดี๋ยวทีนี้จะอ่านเป็นภาพรวมของเดือนนี้ให้ฟังก่อนนะคะ แล้วก็จะไปแยกสถานะแล้วอ่าคนละอ่าระหว่างคนโสด คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ แล้วก็คนที่มีคนคุยคนรักชัดเจนแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ เอาแมวออกก่อน โอเค ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ตัวตนของเรานะคะ กระฉับกระเฉง กระตือรือร้น ถ้าพูดถึงในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย โอ้โห ทำงานเก่งเลย active นะคะ มี passion ในการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ หรือบางคนมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางที่เกี่ยวกับงานก็ได้ ต่างประเทศก็ได้ การสื่อสาร โซเชียล ออนไลน์ แบบนี้ก็ได้ค่ะ นะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เหมือนถ้าจริงๆอะ ถ้าคนมีคู่ มีครอบครัวแล้วเนี่ย อาจจะเป็นคนที่รักครอบครัว แล้วก็จริงจังกับในเรื่องของครอบครัว แล้วก็เรื่องของงานมากนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เก่งทั้งในบ้านนอกบ้าน คือสามารถจัดการ handle ทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอะ เป็นคนที่รักอิสระ ชอบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนช่วยเหลือตัวเองได้อะนะคะ อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะหมายถึงว่างานในบ้านเนี่ย รีดผ้าซักผ้าเนี่ยถนัดนะคะ ทำได้ งานนอกบ้านก็เก่งอยู่แล้วนะคะ คือถ้าเป็นในเรื่องความรักเนี่ยมองว่าเราค่อนข้างที่จะรักอิสระเนาะ ไม่ชอบถูกบังคับนะคะ หรือในช่วงนี้เนี่ยบางคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เหมือน ปัญหามัน บาง บางกรณีเท่านั้นนะ เป็นไปได้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะพบเจอกับรักสามเศร้า หรือคนที่โสดเนี่ยไปแอบชอบคนมีเจ้าของแบบนี้ก็ได้ ซึ่งถามว่าจริงๆสถานการณ์ตอนนี้ดีไหม มองว่าดีนะ คือเราดูมีความสุขดีอะค่ะ ดูเหมือนมันไปเรื่อยๆ เอื่อยๆ เฉยๆ มันก็ ไม่ได้ มีโมเมนต์ของการที่มัน มันความสัมพันธ์ความรู้สึกมันเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไป สะสมความรักความชอบความรู้สึกดีๆกันไปเรื่อยๆอะนะคะ เป็นทั้ง Empress นะ เหมือนเป็นความสุข เป็นความอบอุ่นในใจ เป็นความรู้สึกที่มันมีกันอยู่อะ แล้วมันแฮปปี้อะ นะคะ แนวโน้มในอนาคตเนี่ยมันมีบางอย่างที่อาจจะเปิดเผยออกมาเกิดขึ้นออกมาอย่างเช่นบางคนอย่างที่อ่านไปตั้งแต่ตอนต้นว่าบางคนอาจจะตกอยู่ในสภาวะรักสามเศร้าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเขา status ยังไงเราเข้าไปพัวพันตรงนี้บางคนอาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไม่ได้เห็นชัดเจนว่าเอ้ยเขามีคนอื่นหรือเปล่าคุยซ้อนหรือเปล่าเขามีคนคุยกี่คนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมองว่าแนวโน้มในอนาคตอะค่ะมันจะเกิดความชัดเจนขึ้นนะเราจะได้รู้ความจริงบางอย่างอืมนะคะหรือมันอาจจะมีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจอะไรบางอย่างน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมันแบบ เออฉันไม่ได้เป็นตัวจริงสักทีอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะอันนี้คือการอ่านรวมๆนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบรวมหมดเลยทั้งคนมีคนคุยมีอ่าคู่แล้วหรือว่าคนโสดนะเป็นแค่สถานการณ์ทั่วๆไปเฉยๆค่ะพูดให้ฟังกว้างๆนะคะแล้วก็ เอ่อเรามีแนวโน้มที่จะตัดสินใจไม่ได้นะมีความลังเลสับสนเครียดในความสัมพันธ์แล้วก็บางทีในหัวมันก็ตีกันไปมาตีกันกับตัวเองว่าจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะบางครั้งไพ่ Hermit อ่ะมันเป็นไพ่ที่สุดท้ายแล้วนะถ้าเป็นคนโสดเนี่ยมองว่าก็อาจจะยังมีแนวโน้มที่จะโสดต่อไปนะคะแต่เดี๋ยวต้องไปดูไพ่ประกอบอ่าอีกทีนึงนะไพ่แยกว่าจะเป็นยังไงแต่อีฟมองว่า The Hermit อ่ะบางทีนะสำหรับอีฟที่อีฟอ่านเนี่ยอีฟมองว่า Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของผู้เชี่ยวชาญของผู้ที่คิดเยอะคิดมากไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองอีกแต่อีฟมองว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกันบางครั้งมันเป็นการคิดที่แบบ มันเก็บไปครุ่นคิดแต่ว่ามันไม่ได้คำตอบออกมานึกออกไหมมันกลายเป็นว่ามันตื้อมันนิ่งมันแบบเหมือนจะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อใช้ตะเกียงนำทางเห็นไหมในในในภาพไพ่เนี้ยเนาะมันเหมือนแบบ มันเป็นการหยุดนิ่งคิดที่มันไม่ได้อะไรออกมาเลยอะเออบางทีมันเป็นในลักษณะนี้ก็ได้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้น อืมเดือนนี้มันหวานอมขมกลืนหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะหวานอมขมกลืนใช้ได้ไหมเนี่ยอาจจะเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนแบบ เออมันตันๆตื้อๆมันรู้สึกว่าหน่วงๆแปลกๆคือเหมือน จะสุขก็อาจจะไม่เต็มที่แต่จะว่าทุกข์มันก็ไม่ใช่อะค่ะเป็นในลักษณะนี้ได้นะทีนี้เดี๋ยวลองไปดูกันเอาเป็นคนรักอ่าความรักของคนมีคู่ก่อนละกันเออคนมีคู่คนมีแฟนนะคะ ในเดือนนี้เป็นอย่างไรขอโทษนะคะกล้องสั่นขอโทษทุกคลิปเลยกล้องสั่นทุกคลิปเลย อ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันนะของคนมีคู่แล้วมีแฟนแล้วหรือจะแต่งงานกันแล้วก็ได้นะ ในเดือนมิถุนายนนี้เป็นยังไงบ้าง เดือนนี้เนี่ยอีฟเรียงจากราศีเมษก่อนพอนับแบบโหราศาสตร์ไทยก็จะนับเป็นเมษพฤษภเอ่อ เมษาพฤษภามิถุนาอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยอีฟอาจจะทำตามยอดวิวซึ่งธนูมาแรงมากเลยจ้ะแม่ นะธนูมาแรงมากลงไปแป๊บเดียวเป็นพานหนังงงมากเลยอ่ะในระหว่างที่คลิปอื่นยังอยู่ในเราแบบหลักร้อยอ่ะแสดงว่าคนธนูนี่เขา <laughs> อาจจะกำลังพบเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะคะมันเป็นสถิติซึ่งสามารถเก็บบันทึกได้ว่าเออแสดงว่าช่วงนี้ธนูนี่ มาแรงแซงทางโค้งเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ากุมภ์นี่จะเท่าไหร่นะ เออจะแซงธนูได้ไหมนะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวอีฟขอซับไพ่นิดนึง ค่ะหน้าไพ่อาจจะเห็นไม่ครบนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ ยังวางกล้องไม่เป็นอ่ะ จะเดี๋ยวจะพยายามปรับเปลี่ยนนะคะ เออ ในเดือนนี้ก็ขออภัยนิดนึงนะ ในความไม่สวยของการจัดวางภาพไพ่ บางคนก็อาจจะอยากเห็นไพ่ บางคนอาจจะอยากเห็นหน้า หรือบางคนไม่อยากเห็นอะไรเลย เพราะว่าตอนฟังไม่ได้ดูค่ะ ฟังอย่างเดียว <laughs> นะ อีฟก็เป็นเหมือนกัน ไปฟัง channel อื่นอย่างเงี้ย บางทีเราก็ เอ่อ เหมือนแบบว่าฟังก่อนนอนเนาะ ก็ไม่ได้ดูหน้าไพ่ หรือไม่ได้ดูหน้าหมอดูเหมือนกันค่ะ ฟังแต่เสียงเขานะ แป๊บนึง ขอสับไพ่หน่อย codependency attraction แล้วก็ express your love คนมีคู่แล้วช่วงนี้ไม่ค่อยพอใจกันนะ เออ เหมือนมันเป็นช่วงที่อาจจะห่างกัน หรือว่าไม่มีเวลาให้กัน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นมองแล้วอาจจะเป็นของเรื่องของความเบื่อ อืม นะคะ อาจจะมันบางทีนะความรักอันนี้แบบตามหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปยังไม่ได้อิงไพ่มาก คือมันเป็นไปได้ คือเหมือนกับว่าบางทีเราคบกันอยู่ด้วยกันเห็นหน้ากันทุกวัน โทรคุยกันทุกวัน แชทกันทุกวัน มันเกิดการเบื่อได้อะ เออ มันก็เป็นปกติอะนะคะ ซึ่งพอมันเบื่อปุ๊บ ไอ้สิ่งเดิมๆที่เราเคยทำแล้วมันว้าว มันก็ไม่ว้าวอะ มันก็มีสิ่งกระตุ้น มีสิ่งเร้าอื่นๆที่แบบมันตื่นเต้นกว่านะคะ ไพ่ High Priestess ออกมาบอกแบบนั้น มันจะหมายถึงว่า เอ่อ เป็นเรื่องของความมีเสน่ห์ หรือเรื่องของ เอ่อ ความซับซ้อนอะไรบางอย่าง คือเราไปเจอสิ่งกระตุ้นที่มันแบบน่าตื่นเต้นมากกว่า หวือหวามากกว่าแบบนี้ก็ได้ ก็เลยบอกว่าอ่านตั้งแต่ตอนแรกว่ามันมีพลังงานของแบบเรื่องรักสามเศร้า เรื่องความมีเสน่ห์เจ้าชู้อะไรแบบนี้ค่ะ เออ ก็อยากให้เรามาระวังเรื่องมือที่สาม ซึ่งอาจจะเป็นเกิดจากเราหรือเกิดจากเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นเราหมั่นเติมความหวานให้กันนิดนึงนะ มี express your love ขึ้นมานะคะ บอกรักกันบ่อยๆหน่อย เซอร์ไพรส์กันบ้าง ถ้าไม่ได้ทำมานานนะคะ จริงๆอ่ะมันไม่ได้มีภาพไพ่ของการเลิกกัน อาจจะจุกจิกใจในเรื่องของทัศนคติมุมมองอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกันมากกว่า codependency เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของภาระพันธะบางอย่างที่ยังต้องทำร่วมกัน บางคนทำธุรกิจร่วมกัน เอ่อ ลงทุนร่วมกันอะไรแบบนี้ บางคนอาจจะมีลูกแล้วมีครอบครัวแบบแต่งงานมีพันธะไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะเลิกกันนะคะ แต่อ่านได้ว่าคนมีคู่ในช่วงนี้คือเบื่อขี้หน้ากันมากเลยอะ คือมันแบบมันไม่หวือหวา มันเบื่อ เออ มัน มันมีโอกาสที่เราจะแอบไปวอกแวกแล้วก็นอกใจได้นะ อาจจะเป็นเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ แต่อีฟอยากให้เราคิดดีว่า อืม อย่า อย่าเพิ่งไปฟังดวงแล้วแบบว่าไปโวยวายแฟนเราอะว่าแบบมีคนอื่นใช่ไหมอะไรเงี้ย คือบางทีมันไม่ได้เป็นกับทุกคน เข้าใจไหม อันนี้มันเป็นดวงแบบกว้างๆโดยรวมมันอาจจะไปโดนพลังงานของเรา หรืออาจจะไม่โดนพลังงานของเราเลยก็ได้นะคะ อย่าไปคิดมากนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้ดูเพิ่มว่าไพ่เนี่ยบอกอะไรได้อีกนะคะ เป็นคำแนะนำหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มนิดนึงเนาะ เออ คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอกนะคะ มันเป็น Past Life Relationship แล้วก็ Calling in your soulmate นะ เนี่ยช่วงเนี้ยลองหาโอกาสไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะ ทิ้งทุกเรื่องราวนะคะ แล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรแบบเนี้ยบ้าง เพราะว่าช่วงนี้พลังงานของอะไรๆมันก็ไม่ได้ดั่งใจมันขึ้นมานะ เป็นห้าถ้วยเนี่ย ผิดหวัง เราอาจจะคาด มันอาจจะเป็นเรื่องแบบในอดีตที่ผ่านมาก็ได้ค่ะ กับความคาดหวังซึ่งกันและกัน ความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่าง กันแบบบางทีแบบบางคนเนี่ยเป็นแฟนอาจจะสมอันนี้สมมุติให้ฟังนะ สมมุติเรื่องมันอาจจะไม่ได้เป็นตามนี้ก็ได้บางคนบอกว่าเมื่อไหร่จะได้ฤกษ์หมั้น เมื่อไหร่จะได้ฤกษ์แต่งงานแล้วเราไม่สามารถตอบได้ในตอนเนี้ย เออ นะคะ หรือเราไปถามเขาแล้วเขาตอบไม่ได้ในตอนเนี้ยนะ มันมีปัจจัยอื่นๆในเรื่องการเงินในเรื่องการสร้าง สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างสถานะอะไรอย่างเงี้ย คือซึ่งมันก็มีไพ่ดีๆขึ้นมาใน ใน อ่าตำแหน่งอนาคตอะนะ เป็นตำแหน่งของคนคู่กันแล้วก็ได้เนี่ย ไพ่สี่ไม้เนี่ยมันเป็นคู่อะ เห็นไหม ไม้นี่ก็สอง ไม้นี่ก็สอง คือมันอ่านได้หลายอย่างนะ แต่สำหรับอีฟมองว่ามันก็เป็นไพ่ของคนที่มีลักษณะเป็นเนื้อคู่กันในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความหนักแน่นมั่นคง เอาจริงเอาจังในเรื่องความรัก แต่มองว่าช่วงนี้มันอาจจะแบบอะไรๆไม่ได้ดั่งใจอะ อืม อาจจะเป็นในเรื่องของเวลาหรือสถานะรอบข้าง บริบทของสังคม ทั้งโรคภัย ทั้งเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองใช้เวลาด้วยร่วมกันให้มากขึ้นนะคะ ลอง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ หากิจกรรม หาอะไรทำที่มันแบบ เอ่อ เหมือนเป็น เป็นการเติมความรัก เติมความหวานให้กันแบบเนี้ยนะคะ ก็มีโอกาสว่ามันจะเกิดเรื่องดีๆ อ่า มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในอนาคตนะ ใครรอเรื่องการแต่งงาน การความมั่นคงในเรื่องการหมั้น อ่า การสร้างครอบครัว การมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสค่ะนะ ประมาณนี้ค่ะที่ไพ่บอกสรุปแล้วเนาะ เดี๋ยวทีนี้ไปดูสถานะต่อไปกันดีกว่า เอาสถานะของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกัน จะเป็นยังไงบ้างนะ The Magician กลับหัว เออบางคนเขาก็อ่านกลับหัว บางคนก็ไม่อ่านกลับหัวนะ แต่ว่าอีฟก็อ่านนะ คือบางคนบอกว่าไพ่ทาโร่เนี่ยมีทั้งไพ่ดีแล้วก็ไพ่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ บางคนเขาก็ไม่อ่านกลับหัวกัน เหมือนแบบไพ่มีความหมายของเขาอยู่แล้วอะนะ แต่ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะ แล้วก็การตีความไพ่ก็เช่นเดียวกันค่ะ อืมนะ แล้วแต่คนหมอดูอ่านอะ อืม บางทีแบบเราไปฟังบาง channel อาจจะ เอ้ย ทำไมไม่เห็นเหมือนกันเลยนะ มันก็แล้วแต่มุมมองนะคะ ทักษะ skill การแปลไม่เหมือนกัน มันอาจจะ มันอาจจะแบบเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันอะ แต่ลักษณะการใช้คำพูดไม่เหมือนกันอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวลองไปดูกันของคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ อืม The Magician กลับหัว อีฟมองว่า มันน่าจะ อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ก็กลับหัว Reconciliation และ Getting to know each other แล้วก็ Romantic Feeling นะคะ เออ The Magician จริงๆแล้วอะนะ ถ้าไม่กลับหัวเนี่ย มันจะแปลว่า perfect มากเลยอะ เออ นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะแบบเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนเสกได้ดังเมจิก แต่พอมันกลับหัว อีฟมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้นะ เออ หรือว่า อืม การคุยกันครั้งนี้มัน มันยังมีอะไรที่แอบแฝงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นความรักที่ยังฉาบฉวยอยู่ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ นะ หรืออาจจะหมายถึง มันพัฒนาไปไวมากอะ ไวจนเราอาจจะไม่ได้เรียนรู้กันแบบลึกซึ้งมากพอ มันแบบเห็นไหม มันแบบไว มันแบบ The Magician แบบกลับหัว มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ อธิบายไม่ถูก เหมือนแบบ มันอีกด้านหนึ่งของ magic อะ นึกออกไหม จะเป็นด้าน dark อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ เฮ้ย มัน มันรู้สึกดี มันเป็น The Empress มันรู้สึกเติมเต็มอะไรอย่างเงี้ย มันพัฒนาไปไวมาก แต่ไพ่ The End อะ ไพ่ที่มันเป็น อ่า อันเนี้ยค่ะ เนี่ย ไพ่อนาคตคือไพ่จบนะ ไพ่สุดท้าย ไพ่สรุปเนี่ย มันเหมือนกับ มันจริงๆ มันไม่ได้มีความเข้าใจอะ มันเป็นความรักที่เหมือนแบบ มัน มันเหมือนช่วงโปรโมชั่นอะ กำลังจีบกัน แล้วมันแบบ มันไปไวมากอะ แต่สุดท้ายแล้วมันยังมีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน มีความที่เรายังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะมากนะคะ ไพ่ของความขัดแย้งขึ้นมา ไพ่ของการ support กันไม่ได้ อิวมองว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่อง support ในที่นี้มันอาจจะไม่ใช่หมายถึงเรื่องเงิน เรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ความเป็นอยู่อย่างเดียวนะ มันอาจจะหมายถึงเรื่องของความรู้สึกก็ได้อะ มันแบบว่า คือถ้าปกตินะ มันไม่กลับหัวเนี่ย มันก็แปลว่าช่วย ช่วยเหลือกันแบบ support กันค่อนข้างยากอยู่แล้วอะ แต่นี้มันดันกลับหัวอีก ก็มองว่าอาจจะเพิ่มเลเวลความยากเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจกันแบบถ่องแท้ลึกซึ้งจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ มีแต่ความ romantic feeling อาจจะหมายถึง อ่า ปรารถนาหรือชอบพอกันเพราะเรื่องแบบภายนอก เออ แบบเนี้ยก็ได้ The Magician ที่แบบไพ่ The Magician มันแปลว่าไพ่เจ้าเล่ห์ก็ได้นะ เออ มันหมายถึงว่าแบบ เออ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนหลงในรูปรสกลิ่นเสียงอะเออในทางร่างกายแบบเนี้ยก็ได้ค่ะ นะเออหรือว่ามันเป็นคนที่แบบห่างกันไปนานอันนี้อาจจะหมายถึงแฟนเก่าก็ได้นะบางคนแบบคุยหรือคบหากับแฟนเก่าอะแล้วมันมีการกลับมาแล้วมันแบบนึกออกไหมมันกระหายกันมากคิดถึงกันมากอะไรเงี้ยค่ะเออเออมันมันก็มีไพ่ของ getting to know each other นะเนี่ย อืมแต่อีมองว่าเราอาจจะยังเรียนรู้กันไม่มากพออะมันยังมันยังแบบ เป็นความรักที่ เร็วไปเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยใครที่ปรารถนาอยากจะได้ relationship หรือกำลังคาดหวังในความสัมพันธ์เนี้ยมองว่าอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเออมีเอออยากอยากเตือนเรื่องนี้จังเลยอะมันมีเกณฑ์แบบว่าตั้งครรภ์แบบไม่พึงประสงค์อะอีอีอ่านแบบนี้นะอีมองว่ามันเป็นไปได้ถ้าเราแบบไม่ป้องกันแล้วเราไม่ได้แบบพร้อมมากพออ่ะอีก็มองว่าเอออันเนี้ยอยากอยากมองอยากอยากอ่านให้มันเป็นคำเตือนนะคะถ้าเราไม่พร้อมนะอย่า อย่าอย่าอย่าเพิ่งแบบใจร้อนอืม โอเคเดี๋ยวทีนี้ดูเพิ่มอีกนิดนึงแล้วไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ต่อจากนี้ไพ่อยากบอกอะไร Devil Devil ก็มา อืม โอเค ความสัมพันธ์เนี่ยอีฟมองว่ามันยังมีการไปต่อได้นะคะเออเราจะทิ้งปัญหาหรือบางสิ่งบางอย่างที่อ่ะเมื่อกี้ที่อ่านไปว่าโอเคมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูพัฒนาไปเร็วแล้วก็มีบางเรื่องที่เราอาจจะไม่หกไม่เข้าใจกันแบบ finally แล้วเราดูแบบว่ายังยังเข้ากันไม่ได้ยังไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่แบบว่าลงลงตัวกันเป๊ะๆอ่ะมันต้องค่อยๆปรับเหลี่ยมปรับมุมกันไปอย่างเงี้ยนะคะแต่รู้ว่าเราอ่ะค่อนข้างที่จะมี passion ต่อกันสูงนะไพ่เด็กถือดาบออกมาคือมันแบบมันดูเป็นพลังงานของความแบบกระตือรือร้นของความแบบอยากได้อยากมีในความสัมพันธ์เนี้ยแล้วมี Devil ออกมาด้วยอ่ะมันก็คือความลุ่มหลงความแบบหลงไหลในแต่มองแล้วมันอาจจะเป็นในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงได้เป็นในเรื่องของร่างกายได้เหมือนกันนะคะบางอย่างมันอาจจะมีบางอย่างที่เป็นเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นยังไม่ชัดเจนกันอยู่ก็มองว่าคือสรุปแล้วจริงๆอ่ะก็อาจจะยังต้องใช้ระยะเวลาในการพูดคุยศึกษาดูใจกันไปหน่อยอีกอีกนิดนึงอะค่ะนะรอดูไปก่อนอย่าใจร้อนพอใจร้อนไปเนี่ยอื บางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นก็ได้นะคะ แต่มันไม่ได้ผิดนะไพ่ Express Your Love ก็ออกมานะว่าจริงๆความรักความสัมพันธ์เนี่ยอีมองว่ามันรักรักได้รักกันได้อะชอบกันได้ แต่แค่ว่าเราต้องยับยั้งชั่งใจเมื่อมัน Devil มันออกมาเนี่ย Devil มันคือกิเลสตัณหาความลุ่มหลงมัวเมา หรือพันธะภาระอะไรในอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราอาจจะต้องควบคุม control ตรงนี้นิดนึงอะในเรื่องของอารมณ์นะ บางทีแบบดูนิดนึงว่าไอ้ที่เราไปคลั่งเขาไปรักเขาเนี่ยเขา เออคิดแบบเดียวกับเราไหมอะหรือว่าเขาแบบคาดหวังผลประโยชน์อะไรจากเราไหมคืออาจจะไม่ใช่เรื่องเซ็กอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องร่างกายอย่างเดียวเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เราดูบริบทของเราเองเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะเอออยากอยากให้ใจเย็นๆลงนิดนึงนะถ้าบางคนอยากได้ความสัมพันธ์มากๆหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนแบบอยากได้ status การเลื่อนขั้นอะไรเงี้ยอยากให้ใจเย็นๆลงลงนิดนึงนะคะเออดูนิดนึงว่าเขาแบบมีปิดบังซ่อนอะไรไหมมีอะไรที่ต้องเรียนรู้กันอีกไหมอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องปิดใจนะเออที่ไพ่พูดประมาณนี้ ทีนี้สุดท้ายแล้ว status ของคนโสด ไปดูกันหน่อยสิคนโสดเป็นไงอืมคนโสดมีเสน่ห์ มีคนเอ็นดู มีคนเข้ามารุมจีบ <laughs> เนื้อหอม รุมจอม โอเค โอเค เท่าที่เห็นนะ King เอ่อ King of Cup นะคะ พระราชาถือถ้วยออกมา แน่นอนไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ มีอารมณ์สุนทรีโรแมนติก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่แบบเจ้าสำอางนิดนึงนะคะ แต่ดูแล้วเขาจะค่อนข้างจริงจังแล้วก็ซีเรียสอยู่กับเรื่องงานนะ หน้าที่การงานเขากำลังอีลุงตุงนางแล้วก็ ค่อนข้าง ซีเรียสอะเออคนที่เขาอันนี้ในกรณีถ้าจะมีคนเข้ามานะ แต่ตัวเราเองอาจารย์ได้เหมือนกันว่า ตอนนี้เราค่อนข้างอีลุงตุงนางเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินพอสมควร ในเรื่องของการเงินเนี่ยกำลังแบบว่า อืมเหมือนอยากให้คนมา support เราแบบเนี้ยเออเรื่องปัจจัยเรื่องเงินเนี่ยเป็นหนึ่งใน ในในสิ่งที่เรากำลังพิจารณาตรงนี้ก็ได้ค่ะนะเอ่อแล้วก็ ความสัมพันธ์มันเหมือนช่วงเนี้ยเราเราค่อนข้างที่จะ ไม่ได้คือถามว่ามีความรักก็ดีเออมีเข้ามาเป็น The Sun ก็ดีแต่ว่าตอนเนี้ยดูแล้วเรากำลัง move on อยู่กับความรักในอดีตก็ได้ค่ะหรือเรื่องบางอย่างในอดีตก็ได้นะหรือกำลังพยายามที่จะเปิดหัวใจตัวเองใหม่อีกครั้งเนี่ยมันเป็นสี่ดาบส่วนสี่ดาบแปลว่าหยุดนิ่งหยุดพักพักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อนนะคะแต่ว่า ไอ้หกดาบเนี่ยมันก็แปลว่าไปต่อมันก็เหมือนกับครึ่งๆอ่ะเราก็เหมือนจะลดกำแพงลงมาแล้วเราก็พร้อมที่จะแบบเออเหมือนจะเปิดใจแล้วล่ะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เต็มที่นะมันอาจจะมีเรื่องราวของการเลิกลาแยกทางกันไปในอดีตในในสำหรับบางกรณีนะคะแล้วเรากำลังพยายามที่จะ release your ex ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆลืมคนเก่าๆ move on เพื่อไปพบเจอกับสิ่งที่ดีกว่าเดิมอันนี้อีมองว่าเรามีโอกาสได้พบเจอกับ คนที่น่าจะเป็นหนุ่มเจ้าสำอางนะเพราะว่าเดือนนี้ดูแล้วเรามีมีเสน่ห์แล้วดูทำงานหนักดูแบบถ้าเป็นอันนี้พูดพูดในกรณีเป็นผู้หญิงก็จะดูแบบว่าดูสดิดดูแบบว่าแข็งแกร่งดูแบบทำงานได้แล้วก็โรแมนติกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็จะดูแบบเจ้าสำอางดูหงิมเด็กเนิร์ดแต่ไม่ใช่นะคะร้ายแล้วก็แบบอาจจะแซ่บอะไรอย่างเงี้ยเอออ่านอย่างงี้ก็ได้นะจริงๆแล้วก็อืม The Sun ขึ้นมาแล้วก็ไพ่เจ็ดไม้นะคะก็ร้อนแรงนะอืมทีนี้เดี๋ยวดูเพิ่มนิดนึงแล้วไงต่อ พูดถึงหนุ่มเนิร์ดนะหนุ่มเนิร์ด <laughs> นึกออกไหมแบบอารมณ์เนิร์ดสวัสดีครับว่ายังไงใส่แว่นหนาเตอะ แต่จริงๆแอบแซบ อืม อาจจะเป็นลักษณะนั้นได้ไพ่บอกอะไรได้อีก อ๋อไอคนที่เข้ามาเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ ชอบหรือเปิดใจซะเต็มที่แหละนะเพราะว่า อืมมันยังไม่ชอบอะเออมันยังมีแบบ เอ่อความหนักใจ บางอย่างแล้วก็ ยังยังรู้สึกว่าไม่ไม่เต็มที่อะเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะลืมพลังงานเก่าๆหรือ healing ตัวเองให้มันแบบดีๆก่อนอะเออถึงจะเปิดใจอย่างเงี้ยนะคะก็แต่มันไม่ได้แต่เราไม่ได้เชิงปิดใจแบบเฮ้ยใครเข้ามาคุยแล้วก็ไม่เอานะแต่มันอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าถ้าฉันมีอารมณ์ตอบฉันก็จะตอบเขาไปถ้าฉันไม่มีอารมณ์ฉันก็จะไม่ตอบอะไรแบบนี้ค่ะนะถ้าเราไพ่เขาบอกว่าถ้าเราแบบเออปลดปล่อยพลังงานเก่าๆได้มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่เราจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคน engagement คือการแบบเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แต่งงงแต่งงานอะไรเงี้ยนะมันก็ worth waiting for นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะยังพบเจอคนไม่ถูกใจหรืออารมณ์ของเรามันรู้สึกว่ายังไม่ได้เทไปด้านเนี้ยซะเต็มที่นะคะเออมันก็หรือมันเนี่ยมันอาจจะมีคนเข้ามาแล้วมันยังไม่ได้สมหวังในตอนเนี้ยเออแต่มันก็มีโอกาสที่เดี๋ยวเราปล่อยพลังงานเก่าๆไปได้นะ มันก็มีโอกาสที่เราจะเขาเรียกอะไรเปิดใจมากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมสัมพันธ์ตรงนี้มากขึ้นนะคะดูว่าเราคงจะมีเรื่องเครียดหรือแบกรับภาระอะไรอยู่บางอย่างก็ได้นะ อ่า วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับคนที่หลงเข้ามาฟัง หรือว่าติดตามอีฟตั้งใจเข้ามาฟังจริงก็ได้ นี่ก็ขอบคุณมากนะคะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe ไว้ก่อน หัวข้ออื่นๆที่จะทำต่อจากนี้ไปสัญญาว่าจะพยายามพัฒนาและอ่านให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถไปกดติดตามเพจ ไอ จี ได้ที่ starguidance dot tarot อันนี้มี dot ด้วยนะ จะเป็นดวงรายวันแล้วก็เป็น pick a card ค่ะ จะพยายามทำมาให้เล่นนะคะ เรื่อยๆเนาะ ทีนี้ก็สำหรับใครมาฟังกลางคืนนอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบายนะ